สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเล็กมาชวนทำ Royal Icing นะคะ เอาไว้ตกแต่งคุกกี้ของเรากันค่ะ ไปดูสูตรใต้คลิปแล้วมาทำกันเลยค่ะ
เห็นสูตรใต้คลิปกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึงเวลาลงมือทำกันแล้วค่ะ เราก็จะเริ่มจากการนำไข่ขาวนะคะ มาตีก่อน พอเป็นฟองหยาบๆอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ครีมออฟทาร์ทาร์ลงไป ตีให้เป็นฟองละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ทีละน้อยๆนะคะ ใส่วานิลลาลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอมให้ไอซิ่งนะคะ แล้วก็จะดับคาวด้วยค่ะ เราจะตีให้เขาขึ้นเงาเลยนะคะ แค่นี้นะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งออกเป็นสีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วก็แยกตามสีเลยค่ะ อยากได้สีอะไรก็ตามนั้นเลยนะคะ วันนี้คุณเล็กจะแบ่งออกเป็น3สีนะคะ สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีขาวค่ะ ให้เข้ากับธีมคริสต์มาสนะคะ ใช้สีเจลค่ะ สีเขียว ผสมทีละน้อยก่อนนะคะ เพราะว่าสีเจลเขาจะเข้มมากค่ะ ถ้ารู้สึกว่าอ่อนไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าอ่อนไปเราก็เติมได้นะคะ ต้นคริสต์มาสก็ต้องสีเข้มหน่อยนะคะ หรือใครอยากได้เป็นสีโทนซอฟต์ๆก็แล้วแต่ใจเลยค่ะ เราอาจจะไม่ต้องผสมให้ครบแบบเป็นเนื้อเดียวกันก็ได้นะคะ ให้เขามีลวดลายอยู่ในเนี้ย แล้วพอเราบีบออกมาก็จะเป็นลายเส้นๆ ก็จะดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ อันนี้ได้แล้วค่ะ สีเขียว ต่อไปจะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปนิดนึง แล้วก็ป้ายลงบนนี้เลย เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ถุงบีบกันนะคะ 3 สีเลย แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ Royal Icing มา 3 สีตามที่เราแบ่งเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปบีบบนคุกกี้ของเรากันค่ะ